กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะมาดูราคาทองกันสักนิดหนึ่งนะคะล่าสุดนั้นสามารถที่จะขยับฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะโดยที่ปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ Gold Spot ค่ะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะคะถือว่าคลี่คลายลงไปแล้วหรือยังนะคะรวมไปถึงการลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future ด้วยเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภา
ค่ะ
นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์คะดูราคาทองก่อนก็แล้วกันนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลงไปจนน่าใจหายกลัวว่าจะไปเหมือนช่วงสงกรานต์
ค่ะ อืม
นะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณมนต์ประเมินทิศทางยังไงบ้างสำหรับราคาทองในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ คือโดยรวมเรายังมองว่าราคาทองคำยังยังเป็นในแง่ของลักษณะของขาลงอยู่ดีนะคะ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยลงไปทดสอบที่แนว
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะคะ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้เนี่ยก็สาเหตุของการดีดตัวก็มาจากสถานการณ์คาบสมุทรเกาหลีเองนะคะ
ค่ะ
ที่มีการทดสอบการการยิงอาวุธเลยทำให้ตัวราคาทองคำเองมีการดีดตัวขึ้นมาบ้าง แต่ก็โดยรวมเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เรามองว่าลักษณะนี้ก็ยังไม่ใช่ว่าราคาทองคำจะถือว่ากลับเป็นขาขึ้นซะทีเดียวนะคะ โดยรวมเรายังแนะนำนักลงทุนระมัดระวัง เพราะว่าภาพทั้งหมดเนี่ยก็คือยังมองไปในลักษณะของการมีโอกาสในการอ่อนตัวย่อตัวลงต่อนะ เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของทางคาบสมุทรเกาหลีเองไม่ได้รุนแรงขึ้นนะคะ ก็คือว่า หยุดการทดสอบลงแค่วันนี้เอง เรามองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการย่อลงต่อยังมีอยู่ แล้วก็อย่างถ้าเรามาดูในแง่ของพวกกองทุนต่างๆเอง เอส พี ดี อาร์ ก็ยังมีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขายออกมาแล้วประมาณ สามร้อย สามร้อยสิบสอง ตันได้นะคะ ก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันตัวราคาทองคำค่ะแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ข่าวใหญ่ที่ต้องตามก็จะเป็นการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute นะคะ ซึ่งจะมีในวันพุธ แล้วก็ก่อนช่วงก่อนในคืนพุธช่วงตีหนึ่งคืนนั้นนะคะ ช่วงประมาณสามทุ่ม ก็จะมีถ้อยแถลงของประธานเฟดด้วย
ค่ะ
ก็ยังต้องติดตามเพื่อจะได้ดูมุมมอง
อืม
หรือว่าคอมเมนต์เกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐรวมทั้งในเรื่องของ คิว อี ด้วยนะคะ ซึ่งเป็น
ค่ะ
topic ที่เป็นเป็นหัวข้อที่พูดกันมาตลอดก่อนหน้านี้แล้วว่าตัว คิว อี จะต่อไหม จะหยุดหรือว่าจะมีการปรับเพิ่มลดปริมาณหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจะส่งผลกับตัวราคาทองอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ
แต่โดยรวมในสัปดาห์นี้นะคะ คือถ้า เหตุการณ์ของทางเกาหลีเหนือ ยังไม่ได้มีอะไรแย่ออกมานะคะ เรามองว่าตัวราคาทองยังมีโอกาสในการย่อตัวลงต่อ โดยที่จุดที่จะลงไปทดสอบเนี่ยก็จะอยู่ที่จุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำไว้ในช่วงสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
ก็คือที่แนวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ แต่ว่าถ้าดูเป็นเงินบาทเองอาจจะสูงกว่าในช่วงที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
เพราะว่าบาทบ้านเราเนี่ยก็ใกล้ๆจะแตะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ที่ช่วยทำให้ตัวราคาทองในประเทศยังไม่ปรับตัวลดลงมาก แต่ว่าถ้าหลุดแนว
อืม
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ
ค่ะ
แนวต่อไปเนี่ยที่ต้องระวังเลยก็คือมีโอกาสลงมาทดสอบจนถึง
โอ้
หนึ่งพั สองร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ
โอ้ค่ะ
ส่วนแนวต้านด้านบนนะคะ ตอนนี้เองก็คือกำลังทดสอบอยู่ที่แนวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ถ้ายังไม่ผ่านการย่อตัวยังมีมากนะ แต่ว่าถ้าถ้าสามารถทะลุแนว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ได้ ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่เราเชื่อว่าน่าจะยังไม่ผ่านบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย เทขายยังมีค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองถึงอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วย เกี่ยวกับเรื่องของการประชุม บี โอ เจ อันนี้จะถือว่ามีผลต่อราคาทองคำมากน้อยเพียงใดอะคะ
ค่ะอาจจะมีผลบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมเรามองว่าน่าจะน่าจะยังไม่ส่งผล กับการขึ้นลงที่เป็นที่ให้ตัวราคาทองคำดีดตัวได้แรงค่ะ สัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังให้โฟกัสไปที่ฝั่งสหรัฐก็คือตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี ค่ะ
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 แนะนำนักลงทุนยังไงคะคุณมนต์สำหรับทองที่คุณมนต์มองว่าโอกาสที่จะมีการย่อลงมันก็ยังมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นคนที่สนใจจะเข้าลงทุนก็ควรจะชะลอเอาไว้ก่อนไหมคะ
สามคือช่วงนี้เองนะคะ ลักษณะของการลงทุนเนี่ย ถ้าเป็นการซื้อและถือยาวเราก็ยังไม่แนะนำนะ เพราะว่า
ค่ะ
ภาพใหญ่เรายังมองว่าตัวราคาทองคำเองยังยังเป็นในการย่อตัวลงมานะคะ แต่ว่าถ้าบางท่านเองอย่างที่ลงทุนในตัว Gold Future ที่จะเปิดสถานะ short ช่วงนี้เนี่ยที่ short และถือยาวๆเองก็อาจจะไม่เหมาะด้วยเช่นกัน เพราะว่ายังมีในเรื่องของค่าเงินบาทเองที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าการที่จะเข้ามาลงทุนในแง่ของการลงทุนระยะสั้นยังสามารถทำได้ แต่ถ้าลงทุนแล้วเพื่อถือ position ยาวๆ ยังไม่แนะนำค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้เราขอดูในเรื่องของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกับการลงทุนในทองคำเลยทีเดียว วันนี้ยังสามารถที่จะเดินหน้าได้ต่อเราประเมินทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยต่อไปอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวเซ็ตเองนะคะ ตลาดค่อนข้างร้อนแรงทีนะคะคือตัวเซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยคือเรามองแนวต้านต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ จุดนะคะ ก็คือเราแนะนำนักลงทุนค่ะว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปใกล้บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย แนะนำให้เป็นจุดออกมาก่อนนะ เพราะว่าตัวเอ่อตัวตัวเซ็ตเองนะถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วนะคะ แล้วก็ที่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถือเป็นแนวจิตวิทยาด้วยอาจจะมีการ ขายทำกำไรออกมาบ้างค่ะ ก็แนะนำนักลงทุนให้เริ่มระมัดระวังหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมนต์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะคุณมนต์นะคะคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures นะคะก็แนะนำทั้งตลาดทองคำแล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าภาพการลงทุนนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ ความรู้สึกนักลงทุนก็แตกต่างกันด้วย
ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักเรื่องราวของการลงทุนไว้ก่อนนะคะ ส่วนใครที่สนใจเรื่องราวของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ค่ะ
มาติดตามกันต่อค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าจะไปเจาะตลาดอสังหาริมทรัพย์ระดับไฮเอ็นมาฝากกันค่ะ
ค่ะ